สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ครูยิปจะมาทบทวนจำนวน 0 ถึง 10 ให้เด็กๆอีกสักรอบ ก่อนที่เราจะไปทำแบบฝึกหัดกัน เด็กๆจำได้หรือยังคะ พร้อมแล้วเดี๋ยวไปเริ่มจำนวนที่ 1 กันเลย จะเป็นหมายเลขอะไร ไปเลยค่ะ 0 อาราบิก 0 ไทย สออูนอยอยักษ์กาลัน 0 1 อาราบิก 1 ไทย หอนออึงอหนึ่งไม้เอก 1 2 อาราบิก 2 ไทย สอองอ 2 3 อาราบิก 3 ไทย สออามอ 3 4 อาราบิก 4 ไทย สออีสีไม้เอก 4 5 อาราบิก 5 ไทย หออาหาไม้โท 5 6 อาราบิก 6 ไทย หอโอกอ 6 7 อาราบิก 7 ไทย จอเอะดอไม้ไต่คู 7 8 อาราบิก 8 ไทย ปอแอดอ 8 9 อาราบิก 9 ไทย กอเอาเกาไม้โท 9 10 อาราบิก 10 ไทย สอ อิ บอ 10 นับจำนวนกันไปครบแล้ว ให้เด็กๆไปทำแบบฝึกหัดตามลิงก์ที่คุณครูเตรียมไว้ให้ เสร็จแล้วอย่าลืมส่งผลงานตัวเองว่าได้กี่คะแนนลงให้คุณครูตรวจนะคะ ขอบคุณค่ะ